โดน โดน ตายโอ้โห one shot เลยนะทุกคน โอ้โหไก่เอ้ยมึงจะล้านกูทำไมอย่าล้านอย่าล้าน เอามาหนึ่งคิวนะครับ โดน ตายตาย ตายซะ นี่เป็นไง โอเคครับผมพี่ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆ FC ทุกคนกันด้วยละกันนะครับวันนี้พี่ก็จะเอารหัสที่พี่ซื้อมานะครับจากร้านนานี้ไก่ตันนะพี่ก็ไปแอบฟาร์มมาแล้วแหละจนตอนนี้พี่ฟาร์ม mastery ไว้ได้โค้ดเยอะเลยนะครับแล้วก็ฟาร์มไปอีกนิดนึงนะมีฮาคิสังเกตด้วยใช่ป่ะใช่พี่ไปฟาร์มมาแล้วนะครับ ก็รหัสนี้ใครที่สนใจอยากจะไปซื้อก็ไปดูร้านนานี้ไก่ตันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยโอเคครับถ้าใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวพี่จะมาดูของก่อนแล้วกันนะครับว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับตอนที่พี่ซื้อมา ก็บีบทสายฟ้านี่ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้พี่ไม่ได้มานะครับผม ก็จะมีดาบโยโรจิ๋วนะครับ มีหมวกแอดมินแล้วก็มีดาบบิ๊กมัมนะครับผม คาบูชานี่พี่ไปซื้อเองนะแล้วก็ฟาร์ม mastery เองมาด้วยแล้วก็มี เป็นโกคุนะครับโพนี้พี่ไปฟาร์มเองนะครับผม แล้วก็มีเซเบอร์ ซังได ยามะนะครับก็ของมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเล่น combo คาบูชาแล้วก็โยโรจิวแล้วก็เป็น ผลมืดกับหมัดมังกรนะครับก็จะ skill ประมาณนี้เลย เฮ้ยเอา ลืมเปลี่ยนภาษานะครับ ขอโทษละกันทุกคน พี่ลืมเปลี่ยนภาษาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่รอ cooldown แป๊บ รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ย มันไปหรือเปล่าน้องชาย ก็จะประมาณนี้เลยครับ เอาตายละก็ combo จะประมาณนี้นะครับ อาจจะ combo ไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เขาจะเอากับพี่อ่ะ เอาเหรอเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เอาตายเลยโหโทษทีนะครับก็เป็นผู้เล่นใหม่แหละแต่ไม่ใช้ผลบิ๊กมัมฟาร์มเลยไม่โคตรเอาเลยนะครับโคตรรวย แต่พี่ก็หาคนดื้อๆไปเล่นแล้วกันตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาเล่นกับพี่เลยนะครับ ตอนพี่คนได้คนเล่นแล้วนะครับเป็นผลแสงนะครับทุกคนใช่ปะ เอ้าเขาเล่นนะเปล่า เอาเลยครับผม เอาเลยเนาะใช่ ไม่ลงมาได้ละลงมาได้ละ ไม่เคยจะเล่นนะเปล่าน้อง เฮ้ยไม่โดนว่ะ เล่นเป็นผลแสงนะครับ เชด นี่เป็นสายผลปะเนี่ยน่าจะใช่นะครับ พี่รอคาบูชามาก่อนนะกัน โอ้ไม่ค่อยจะโดนเลยนะครับ ไม่โดน ไม่โดนนะครับ ไม่โดนโดน แม่งโดนเดียเกินมาดิ โดนแล้วเปล่าไม่โดน พี่ต้องรอแบบรอ skill รอ combo พร้อมกันนะครับ พี่บทวิ่งมาฟาร์มแบบแค่ได้ ผมไม่โดนอีก โดนโดน โดน ตายโอ้โห one shot เลยทุกคน
น้องๆเคยเจอปัญหาแบบนี้กันหรือเปล่า ฟาร์มแล้วไม่โหดสักที ฟาร์มแล้วก็โดนฆ่าตายแบบนี้ ใครที่เบื่อในการฟาร์มนะครับ พี่ก็ขอมาแนะนำร้านนานี้ไก่ตันนะครับผม บริการ ID เกมไก่ตัน และก็รับฟาร์มใน map Blox Fruits นะครับผม ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการร้านนานี้ไก่ตันด้วยนะครับผมก็มี ID ไก่ตันให้เลือกมากมายเลยนะครับผมก็เข้าไปดูกันในเพจกันได้นะครับผมพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับผมก็ไปลุยกันเลย
โคตรแรงนะครับใครที่จะเล่นก็เข้าไปเล่นได้นะครับ combo นี้ก็เป็นผลมืดกับหมัดมังกรแล้วก็คาบูชาแล้วก็ยูรุจิวนะครับพี่ก็เป็น สายผลนะครับพี่ก็อัพเป็นสายผลมานะครับแป๊ก one shot เลยทุกคนแล้วเขาค่าหัวเท่าไหร่วะพี่ไม่รู้นะครับเอ้ยมีผลมืดหนึ่งคนว่ะ เล่นไหมเล่นไหม ฮัลโหล เขาน่าจะฟาร์มปะ เล่นหรือเปล่า ไม่เล่นนะครับ เปิดไปแล้วหนึ่งที ยิงอัดน้ำไปอัดน้ำไปตายซะ ลงน้ำไปตายซะน้อง โดน อุ้ยเขาเล่นเป็นผลมังกรว่ะ มังกรหนอ เฮ้ยแล้วคนอื่นมันยุ่งทำไมวะน่ะ อุ้ยแปลงร่างเป็นมังกรแล้วทุกคน ไปแล้วจ้า สวนสวน ตายตายไหม ตายโอ้โหพี่ไม่ได้คิวโดนลาดใครวะ พี่น้องจะลาดพี่ทำไมอ่ะ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ยโดน นี่ คอมโบไปโคตรเอาเลยนะครับ ก็คือพี่โดนล้านนะอุตส่าห์ตีมาตั้งนานโอ้โห ใครล้านกูวะ พอดีแม่งล้านเหรอ เอาค้าง เอาเฮ้ยเฮ้ยเสือปิงเฮ้ย เฮ้ย เสือปิง เกือบตายไปแล้วนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย ไปแล้วจ้าทุกคน เชียเบกดุกไอตัวเชียแล้วมันมาเสือกอีกแล้วอ่ะดูดิพี่โดนลุมเลยอ่ะโดนลุมปะ ไม่ใช่นะครับ โหเล่นโพด้วย พี่ขอจู้ก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยโดน เลือดโอ้ไม่โดน เว้ย ตายจะตายจะตายจะตาย เฮ้ยโดนโคโบเว็บเดียวก็ใกล้จะตายเลยอ่ะ เข้าหัวเท่าไหร่วะ อ๋อเฮียเข้าหัว15 ล้านพี่งั้นกับ15 ล้านอยู่นะ โคตรแรงเลยนะครับ เอาทำไมไม่ไล่แล้วอ่ะงงนะครับ โอ้โหตายเลย กูไม่มีใครเล่นเลยอ่ะเมื่อกี้ซื้อนั้นก็มั่วเกินอ่ะทุกคน แม่งโคตรน่าเบื่อเลยอ่ะ ใครจะเล่นกับกูวะน่ะ โอ้ย เฮ้ยมีคนด้านหน้าทุกคน คนอยู่ด้านนอกเว้ย เอาหน่อยละ เว้ยเฮียมากูก็จับพี่เลยอ่ะ เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลยเลยใจะยินดีน้อง เราไม่รีบไปเปล่า ผมบิ๊กมัมด้วยนะครับทุกคนไม่โคตรเอามาดิไม่วันอยู่ละ ไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไง มืดจัดมองไม่เห็นเลยเลย เฮ้ยโดนกูโดน ไม่บทบิ๊กบอลสกิลมันเล่นเยอะยังวะ โดน ตายจะตายจะตายทุกคน เฮ้ยไม่โดนว่ะ มันไม่โดนมันอ่ะ จะตายแล้วโอ้โหแล้วเบิกเสือกเฮ้ย ล้านกูไม่ได้นะน้อง โอ้โหไก่เอ้ยมึงจะล้านกูทำไมอย่าล้านอย่าล้าน เอามาหนึ่งคิวนะครับไอ้บทประกอบมึงเป็นไรวะเมื่อกี้กูท้าในหนึ่งมึงไม่มา พ่อเวนเอ้ยพอตอนนี้แม่งจะมาล้านนะครับ เฉียวโคตรแม่นเลยดูดิ แปลงร่างแล้วกูไปละ ไปแล้วจ้ามันแปลงร่างแล้วครับทุกคน ก็คือพี่จะเล่นแต่ด้านบนนะครับเล่นด้านล่างก็ด้านบนพี่ก็คอมโบโคตรยาก เล่นด้านล่างไปก็เสียเปรียบแบกอีก ดีน้องมึงจะล่อให้กูลงไปข้างล่างอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิ แป้ง มันจะล่อให้พี่ลงไปข้างล่างนะครับไอ้ห่าเนี่ย เป็นคนเรียบเลยดูดิ เหลี่ยมหนาเตอร์เลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เหลี่ยมเหลี่ยม โอ้ย แรงโพด แรงจัดจะตุยเลยจะตุยเลย ไหนผมเรียกมาโอ้โหไปกลางน้ำละ นี่มึงจะดีทำไมวะเฮ้ย อัดน้ำได้ปะ ลงไปเออลงไป ลงไป ลงไปเนาะ เล่นบนน้ำเลยเหรอฮะ เฮ้ยโอ้ยเฮียผลประกอบไม่จะอัดกูละมันจะอัดพี่ลงน้ำแล้วเฮ้ย เฮ้ย จะตายเอาน้ำเอานะจะตายบนน้ำเอา โอ้โหเรียบร้อยนะครับจมน้ำตาย สรรหาที่เล่นเนาะแม่งเอ้ย นี่กระเด็นไป โอ้มึงจะยุกกันทำไมอ่ะกูดึงๆอยู่น้อง พี่นึ่งๆอยู่นะครับ อย่ายินดีพ่อหนุ่ม โอ้แบกโคตรยุ่งเลยอ่ะจะเล่นแบบดีๆไม่ได้เลยเหรอฮะ เฮ้ยไม่โดนอีก โดน ตายจะตายไม่จะตาย ไปไหนแล้วอ่ะมาดู โอ้โหจะตายแล้ววิ่งใหญ่เลยนะมึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเมื่อกี้พี่โดนคาบูชาแล้วแม่งไอ้บิ๊กมาไม่เปลี่ยนเป้าหมายเลยว่ะ โดน ตายตาย ดีเฮีย เดี๋ยวตัวท้ายนะครับมามึงเสือกนะใช่ไหมมาดิ ขี้เสือกนะมึงอ่ะ เฮ้ย เอาไปโดน โดนโดนโดน skill โดน จะตายแล้วจะตายแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้ว ตัวเสือกมันมาอีกแล้วมึงเป็นหลาไปจำไว้น้อง โอ้โหโดนล้าดู ไอ้ไก่มึงล้าเพื่อมันยาอ่อน มาดิ ไม่ให้พักเลยเนาะ โดน ตายตายซะโอ้โหไม่ตาย ไม่โดนหรอ เดี๋ยวบิ๊กมาบิ๊กก็บาลาพี่อีกโอ้เศร้าว่ะ ท้อว่ะ โอ้มึงก็หนีเลยนะ โอ้มึงดีอย่างเดียวเลย ไม่หนีก็ล้าแหละมึงอ่ะ ตายซะ นี่เป็นไง3-3ไอ้ไก่เอ้ยมึงจะล้าเพื่อปัญญาอ่อนสภาพตัวเองยังไม่มีปัญญาเล่นหน่อยไปล้าขี้เนี่ย มาดิใครจะแก้อีก เสียค่าหัวดีกว่ามั้ง มาดิอ่ะ โดนนะครับทุกคน นี่คอมโบไป โดน วิเฉียวหน้าไปนิดเดียว เว้ยมังกรเหรอ มังกือ โดน อ้าวตายแล้วเหรอ โคตรเอาเลยนะครับโอเคครับสำหรับ EP นี้พี่ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้พักเลยคือก็โดนรัดโดนลุมไปเกือบทุก EP นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นผลเงาก็ไปเล่นตามกันได้นะครับก็กูอัดมาโคตรนานพี่ฟาร์มมาโคตรนานนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งให้พี่ด้วยไปละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมถ้าอยากให้พี่เล่นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผมไปละบ๊ายบาย